เอาละครับเนี่ย มันอันนี้ละเนี่ย มันตะเกียบตะเกียบแล้วพี่แหนนจะพอละ นี่สายประตูเลยครับเนี่ยนี่ สมุนไพรพี่แหนนนี่เนี่ย ผักเพล หรือว่าผักไผ่นะครับ
โอ้น่ากินขนาดครับท่านผู้ชม ครับสุดยอด หนึ่งในเมนูเด็ดของคนเหนือเลยครับ ไป เอา
ลำแต่
แรงนี้กินอย่างครับท่านผู้ชมโต้วันนี้ ผมมีใจให้อยากกินลาบกินซ่าครับครับท่านผู้ชมครับนี่ ผมซื้อจีนควายมานี่ครับ กิโลง พร้อมผักพร้อมไม้เรียบร้อย ผมจะไปจวนพี่แหนน เนี่ยลาบเนี่ยแซ่นะครับท่านผู้ชมไป เดี๋ยวไปพอพี่แหนนมีไหนตัวชอบพอพี่แหนนนะครับ โอ้ ไม่ได้กินเมินนักแกนะ ลาบซ่านี่นะ ต้นตำรับอันสุดยอดนี่ต้องพี่แหนนของเราละฮั่น มีไหนเนี่ย นี่ไหนอยู่ฮั่นเนี่ย พี่แหนน นี่อย่างนี้เนี่ย
พี่แหนนมาตั้งฟอนนี่ไม่แจกกี่พริกนะแบบต่ำน้ำพริกแต่แดงนะเมื่อไหร่นี่
ปัดโทษพี่แหนนไปเอาไปเก็บเลย
ยัง
เอาเอาเคียงไหมพี่แหนนเขาเนี่ยเนี่ย
เอาไอ้ยังเหลือชง
ปัดโทษจีนเนี่ยไปเนี่ย
เอาเอาจิ้มแม่ล่ะ
ปัดเท้าเนี่ยพี่แหนน
จับอัน
บัลลาบก่อซ่าได้ไหมเมื่อแรงเนี่ย
อ้าวหมอ
เขามีใจขนาดโอ้ไม่ได้กินเมื่อนักเกณฑ์ไหนวะเนี่ย
เอออันน้ำพริกพี่แหนนนี่ได้บายบายเนาะ
เนี่ย บายบายไปเลยไป
กะ
เอาเคียงไหม
ฮะ
อืม ไป
บ่า เออแจ้
โอ้ไปไปไป นี่แรงนี้กินอย่างเนี่ยพี่แหนนเนี่ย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 เออ
วันนี้ กะ เออเอาก็ลาบก็ลาบกันมาเนาะ
ลาบแม่ปะโท
ลาบกาชากามหูเนาะแม่เนาะ
โอ้ แน่นอนไงเนี่ยโธ่ของลำเนี่ย
เอาบ่า เอาละหมอ
ที่สุดของที่สุดเนี่ยเขาคือจีนนะพี่แหนนหัว
บ่าลาบก็ลาบบ่า
เออ
ใช้ไฟนี่บ่าเดี๋ยวต้มคุณเนาะบ่า
เออ
เอาพริกนี่ไว้ก่อนเอาเดี๋ยวเอาไว้นี่บ่าเอาไว้ใช้ลาบบ่า
ได้ก่ะ บาท โอ้ไว้ฮะ จับพอดีอะ
โอ้ว่าจะตอบนะพี่
มาตามแล้ว
แต่แดงนี่เนี่ย
เอาคั่วใส่ลาบดีกว่า
เออเอาเอาได้ได้ได้
เออเนี่ย มานาๆก็จะลาบแล้ว แรงนี้กินยาให้กำกะ
เอาเอาสวัสดีครับท่านผู้ชมเอฟ
เออน่ากะ
ซี ช่องขี้โม้เมืองเหนือของคุณทุกท่านนะครับแรงนี้กินอย่างปอด
อืม
วันนี้พี่แหนนหลับปากแน่ไอ้ชงคะเนชื้อจีนมานี่
แน่ แน่
ถึงหลับถึงชาดูมันแบบ
น่ากะ อืม
ไปจัดไปครับไปหมกหมกแน่
แน่เออเอ้า
พี่แหนนเกือบได้กินน้ำพริกแล้วเนอะ
ปัดเถอะ
เลขกับถูกหวยกับถูกดีไอ้ชงคะเนมันแม่กำเอาเนอะครับอ่ะไปจะไปพอกันครับ ก็มันตึงหลับตึงชานี่พี่แหนนจะจัดไปเนี่ย
อืมเดี๋ยวพี่นัทว่างไปไหนได้กะ
ฮะ
นั่งลงก่อน
ไอ้ยาม
เออ ฝากแพลตฟอร์มอื่นแล้วกะ
เออแต่เนอะ
อืม
มาเดี๋ยวนี้ทางเฮามีสองแฮมสองแพลตฟอร์มเนอะ มี เพจ Facebook แล้วก็อัน TikTok นะครับเนอะถ้าเข้ามาแล้วก็ช่วยกันติดตามให้พี่แหนนคำนะครับเนอะช่วยกันกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ กดคอมเมนต์เข้ามาอู้มาทักมาได้กันนะครับอันหลักนี่แหนะมันลงไปเตื้อหนึ่งพอไปสองหมื่นไปแฮมเตื้อมันมีคนพอวันนี้เอาแฮมกำบอกบอกกำมาไปจัดไป ไปครับ เอาละครับท่านผู้ชมมาเดี๋ยวนี้ เครื่องตำพี่แหนนก็มีนี่นะเนอะพี่แหนน
พริกลาบไปไม่นานเลยเนาะเครื่องตามพริกลาบเนาะ
เออพริกแลบนะเดี๋ยวพี่แหนนจะเอามาคั่วไปก่อนนะครับเนอะ
มีอย่างพ่อเนี่ย แนะนำท่านผู้ชมมะ
ก็มีพริกแย่เหีย หอมขาวหอมแดงจะคอยนะครับแล้วก็เครื่องเทศ
อืม
นะครับแล้วพี่แหนนจะเอาไปคั่วก่อนนะครับเนอะ คั่วสักกำ
อันนี้เป็นเครื่องคั่วสำหรับตำพริกลาบนะครับพี่
ครับ
ท่านผู้ชม นี่ครับ ไปเดี๋ยวไปดูพี่หนานคั่วพริกครับ
แล้วครับอันนี้พี่แหนนก็ได้เอาพริกลาบมาคั่วนะครับเนอะ จะมีอันนี้พริก มีหอมขาวหอมแดงจะคอยนะครับแล้วก็เครื่องเทศนี่พี่แหนนกำลังเอาชอยนี้เนอะเครื่องเทศนะเพราะคั่วต้องเอาคั่วมาลูนเปิ้ลครับเครื่องพริกเครื่องหอมนี่ ชุบก่อน นะครับจะคอยชุบก่อน พี่แหนนเอาเครื่องเทศเข้าใส่มาลูน ถ้าใส่พวกเดียวกันนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนข้าวตอก แล้วนี่นะครับเนอะลืมมาได้นี่ กะปิกะปิจีกะปิปิ้งอันนี้พี่แหนนเอาห่อสองปิ้งไว้นี่ละ เอาละครับเนอะ มันอันนี้ละเนี่ย มันตะเก็บตะเก็บแล้วพี่แหนนจะพอละ นี่พี่แหนนจะอันไปทำอย่างอื่นต่อนะครับเนอะไปไปติดตามกันครับ นะครับเดี๋ยวนี้พี่แหนนก็ซอยเครื่องในมันแล้วแล้วเนอะพี่แหนนจะมาสะดุ้งนะครับ มาสะดุ้ง น้ำร้อน เอาละเนอะครับเนอะเพราะว่าน้ำมันร้อนอยู่นี่ละ ถ้าเราเอาแลกไปหมดนี่เดี๋ยวมันเหนียวแน่ๆนะครับ เอาละพี่แหนนจะโปดไว้แล้วครับนี่ มันนั้น มันไปฮ้อนอยู่ห้อนแหมกำ ฮ้อนอยู่ในหม้อนี่ที่พี่แหนจะตักออก นะครับ เอาละเนอะท่านผู้ชมมาเดี๋ยวนี้พี่แหนจะทำถึงสองอย่างเนอะครับนี่อันนี้พี่แหนจะเอาลาบ นี่พี่แหนจะเอาชานะครับ พี่แหนจะช่วยช่วยชาก่อนดีแก ช่วยนี่ก่อน
ซ่าซ่าซอยนะบอก ลักษณะการทำมือท่านผู้ชมนะครับพี่นะ
เปียกอะช่วยบางๆนี่แก
อืมเนี่ย วิธีซอยจีนสำหรับเอาไปแซ่นะครับ เดี๋ยวให้พี่แดนซอยจีนซ่าให้เรียบร้อยก่อนนะครับแล้วพี่แดน
เออเออ
แล้วก็เดี๋ยวถึงเวลาลาบเดี๋ยวเขาก็ไปดูว่าที่เขาจะจะลาบเนี่ยเขาจะซอยลักษณะอย่างไรเนาะพี่แดน นะครับท่านผู้ชมหลังจากที่พี่แดนซอย จีนซ่าไปเรียบร้อยนะครับอันนี้ จีนสำหรับลาบนะครับก็จะซอยเป็นลักษณะ คล้ายๆกันนะครับแต่นี่ จะซอยแบบหยาบๆแล้วพี่แดน
นั่นแหละซอยอันนี้ได้ก็ค่อยฉับเมื่อละเอียดนะครับ
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องได้ไปซอยแผ่นนะครับเอาเป็นลาบนะครับให้มันละเอียดนะครับ นะครับซอยลักษณะอย่างนี้ครับ
อันนี้สูตรพี่แหนนนี่พี่แหนนเอาเลือดใส่ก่อนนะครับเลย มันทำมันจะติดมีด นี่เอาเลือดก้อนมันก็ใส่เลยครับ เลือดไปก่อน ไปแล้ว ตึงคนแรกก็ หนึ่งแต่ก็ถูกไปก่อนก่อนมันมีดพี่แหนนยาวเลยนี่แน่โอ้โหนี่ ได้มีดยาวมานี่ นี่ชายประตูเลยครับเนนี่ สมุนไพรพี่แหนนนี่แน่ ผักแพรว หรือว่าผักไผ่นะครับ
ครับท่านผู้ชมจะให้คือพี่แหนนลาบพิเศษก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูครับว่าหน้าตานี่เป็นยังไงครับหลังจากที่ลาบไปเรียบร้อยแล้ว
นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวนี้พี่แหนนก็ลาบจีนแล้วแล้วเนอะเดี๋ยวนี้เนี่ย เตรียมเรียบร้อยพี่แหนนจะอัญเชิญใส่ถ้วยก่อน อัญเชิญใส่ถ้วยก่อน เอาขี้เขียงนิดหน่อยให้มันชูกันหน่อย ผักนี่ก็จะมี ผักด่วนนะครับผักไผ่ อันนี้เป็นผักด่วนผักไผ่ คนไทยเป็นห้องแค่นั้นเอง ครับไอ้
ผักแพรว
ผักแพรวเนี่ย
แม่น
ไอ้อย่างสูตรเดี๋ยวนี้พี่แผนโชว์ไอ้นี่เนี่ย
อันนี้ก็คือ
อันนี้ผักป้อม
ผักป้อม
ผักต้นหอมหรือว่าผักชีกับต้นหอมนะครับ เอาหน่อยๆอีอี
แม่นอย่างเงี้ย เนี่ยเวลามันเออไอ้แก
อีแก อีแก
เวลามัน อยู่ในจีนในอย่างมันเคี้ยวในจีนในแลบนี่นี่มัน มันเคี้ยวโดนเหรอมันหอมเหรอเอ้าโธ่
อ้าวน้ำหมอก เงี้ยวกิ่งเกาฮะเนี่ย ถ้าพี่แหนนมากเอาไหนพี่แหนนมาช่วยแล้ว
ไอ้พี่หนานมันซอยหน่อยกันสีสันเปิ้ลเหรอ เนี่ยเนี่ย นะครับท่านผู้ชม ผักที่เราจะเอาไว้เป็นเครื่องเคียงในการใส่ใน ลาบกับแซ่ของเรานะครับ เดี๋ยวนี้เราก็มีอยู่สองเมนูนะครับนะพี่หนานมีอย่างพ้อง
อันนี้อันนี้จะเป็นแช่นะครับเนี่ย
อันนี้แซ่นะครับเดี๋ยวพี่หนาน
พี่แหนนจะเอาผักใช้วันนี้ก่อน
เอาผักใส่ไป
แบ่งใช้กันน้อยน้อย
นะครับ
อ่ะใช้วันนี้ก่อน นี่เอาใช้แล้ว โอเคโอเค นี่เอาดูหนึ่งทำให้นั่งเอาละละ
เอาละ แถมเมนูหนึ่งครับก็คือ
นี่ เป็นหลับนี่พี่แหนนจะเอาเกาะไว้ก่อน
ลาบ นะครับ นี่ นี่ครับ
ครับ
นี่คือลาบนะครับ สองเมนูลาบกับส้า เมนูเด็ดของคนเหนือเลยครับ
ท่านผู้ชมเดี๋ยวนี้น้ำพริกนะครับ นี่ใส่ไปแล้วเลยกับมัน ผงชูรสรสดีใส่น้อยนี่แล้วครับนี่เดี๋ยวนี้แคมอย่างพี่แหนมได้ใส่ด้วย นะครับนี่นี่ หอมช็อตๆโอ้ย สูตรพี่แหนมนี่มันกะปิจีนะครับ นี่ใส่ไปด้วย รับรองว่าลำนะครับนี่ เอาละนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวนี้พี่แหนนจะยำ ยำอันนี้ละยำชาก่อนนะครับนี่
ครับเมนูแรกครับท่านผู้ชม
พริกใส่ไปหนึ่งตักก่อน
อ๋อ
แล้วก็ตามด้วยนี่นะครับเลือด เลือดนิดหน่อยนะครับ เลือดลงไป
ใส่เพื่ออะไรไปเนี่ยเกิดเนี่ยเพื่อความนัวไง
อืม ให้มันแดงนะ
แต่
เออ แล้วก็อันนี้ครับเพี้ย
ไป มาดูหน่อย
เพี้ยนี่
อ่าน้ำเพีย
วันนี้มันได้เพี้ยด้านนะครับเนี่ยวันนี้ได้เพี้ยอย่างอย่างอี้ไหมอันนี้พี่แหนนต้มแล้วนะครับเนี่ยนี่แน่ พี่แหนนเอาต้มดึงถุงเนี่ย เขาว่าถุงก้อนความร้อนอีหล่ะพี่แหนนต้มดึงถุง ขี้เพี้ยเขาใส่นะครับนี่ มันจะขี้เพี้ยก่อนน้ำเพี้ยที่เด็ด ชอบน้ำก่อนอย่างก็
เอาให้หน่อย
น้องหน่อยนะครับ
นักหน่อย
เอาไปคนละฟีไปอันนี้เขากองมาแล้วนี่ โอ้โหผมจะดีเฮ้ย
โอ้ยหอม กลิ่นเกิน โอ้พี่นะ บอกบอกคนน่าชอบเลย
กระเดียวก่อนจ้ะ
ฮะ
กระเดียวก่อน
กระเดียวกันเนาะ
ตอนนี้มาก่อน
อืม
กระเดียวคนน้อยต้องเอาแบบคนเดียวไม่ดูก่อน
ครับหน้าตาของส้านะครับนะครับ เดี๋ยวพี่หนาจะเอาเครื่องในที่เราสะดุ้งไว้ตะกี้ครับเข้าไป ใส่ตัวนะครับ
พี่แหนนจะเอา ใส่ไปนะ
ถ้าคนที่เพิ่นมักดีก็ต้องดูตัวนะครับต้องเป็นเครื่องในที่สดและใหม่นะพี่หนานเนาะ
อันนี้มันเครื่องน้อยนี่มันบุกว่าชุดใหม่แล้วกันเอาแล้วเนาะ
อันนี้ เอา
เอาแล้วเนอะ
ไหน
นี่
เอาละเอาละพอดีละ
เอาแล้วนะครับอันนี้พี่แหนนจะแบ่งไว้ใช้ละ
อ่า
นะครับเนี่ยอันนี้พี่แหนนใช้เครื่องในลงไปละ
นี่ครับ โอ้น่ากินขนาดครับท่านผู้ชม ครับสุดยอด หนึ่งในเมนูเด็ดของคนเหนือเลยครับ
อ่ะกิน
โอ้พอกินนะฮะ
กิน
อ่ะ เอาเลยมา
กินแบบ
นะพอแก
จับอย่างห้องจับผมอ่ะ
มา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  ครับขออนุญาตนะครับท่านผู้ชมครับเมนูนี้มันต้องมือนะครับ จ้อนมันถึงเหมือนลำครับ อืมพี่ไหน
ใช่กูก็
มาแจง เหมาะ
เอาแล้วเนาะ
จับเกมจับพริกหอม จิ้มพอไหนไหน
นี่ครับขออนุญาตนะครับเลย
เฮ้ย
ฮ่า
อืม จับก่อน
เดี๋ยวได้แกะดำเลยเนี่ย
จับแล้วเนาะอืมหนึ่งเมนูผ่านไปอร่อยครับท่านผู้ชมครับ นะครับคือดูความ
เอาละ ทุกไปก่อน
หน้าตาครับ นี่นะครับ
เดี๋ยวพี่นายจะยอมแหลกของความ
นี่ครับ ซ่าครับ นะครับอ่าไปพี่แหนน เรียบร้อยหนึ่งเมนูเมนูต่อไปเลยพี่แหนน ปิดเลย นี่ครับป้องกันอย่างดีครับท่านผู้ชมไม่ต้องกลัวครับ นะครับ ผึ้งเขียวนี่ผมมีซิดได้ได้เข้าไปเกาะเลยนะครับนะครับความสะอาดนี่เรายัง สุดยอดในการป้องกันอยู่อ้าว เมนูที่สองครับมาเลยพี่หนาน นี่ครับ นี่ นะครับ
เหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิม
พริกลาบ ลงไปอันนี้ผมจะใช้พริกมกอันนี้หน่อยนึงนักหน่อย ลาบนี้พี่ไหนจะเอาอันนี้อันเดียวพี่ไหนจะเหลือว่าใช้ห้ามหน่อย มันเผ็ดหน่อย เนี่ย แช่นี่เอาออกหูวือเนี่ย เติมเลือดเข้าไป
ใส่เลือดเข้าไป
ตามด้วย
ก็ พี่หนาน
ฮะ
พริกนี่เหมือนเดียวกันเลยเนาะระหว่างลาบกับส้าเนาะ
เอาพริกเดียวก่อนนะ
พริกเดียวกันเลย
ครับ
ทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับแตกต่างกันตรงที่ว่ามันเป็นมันเป็นตีนกับมัน
ตีน เป็นตีนกันมาแล้ว
มันละเอียดนะครับนี่ครับนี่คือความต่างระหว่างส้ากับลาบนะครับแล้วก็
นี่ขี้ใช้น้ำเพียนะครับ
นะครับใส่เหมือนกันนะครับทุกอย่างเหมือนเครื่องปรุงเหมือนกันหมดทุกอย่างครับท่านผู้ชม
อันนี้มันเป็นชูรสรสดีนี่พี่แหนนใส่อันอันนี้หมดแล้วเนี่ยชูรสเกลือ มีในหมดละ
ครับผงนัวกับเกลือครับพี่หนานเราใส่ในพริกลาบหมดแล้วครับ นะครับเหมือนวิธีทำเหมือนกันเลยครับ นี่ครับ ท่านผู้ชม ก็คือ โกนเนาะพี่นันเนาะ
โคเลโคเล
นี่ครับนะครับ
เอาเปิดเครื่องในมาใช้หน่อยสิ
นะครับท่านผู้ชม
เอาเครื่องในมาใช้หน่อยสิ
นะครับ นะครับมันก็เลย ที่ซ่าจีนก็เอาเครื่องในเครื่องในเนาะเข้าผสมครับนี่ก็ ลาบกันเหมือนกันครับ มาตั้งกันเลย
อันนี้ไว้แบ่งใส่แช่ให้หน่อย
นะครับ มาติดตามต่อไปครับ ครับอันนี้สมใจอยากแต่นะครับเนี่ย กองมาหลายมื้อหลายวันแล้วครับกับจีนกับกับลาบกับซ่านี่นะจวนพี่หนานมาแล้วกับว่าว่างว่าว่างอย่างนั้นนะ นะครับโอ้โหหน้าตาครับนี่ครับท่านผู้ชม ดูโอ้การกวนนะครับมือยังรถแมคโครครับ พญานาค <laughs> ครับเพราะเขาโคนมากแต่นะครับถ้ามากกว่าแต่นี่มันโกนอย่างอี้นะครับนะครับเนี่ยนี่ท่านผู้ชมพอครับลีลาการ โกนลาบครับอย่างเงี้ยครับ
เอาจิ้ม จ่องยังจับยัง อย่างยังจับยังจิ้ม
เรียบร้อยละ
อืม
ครับท่านผู้ชมถึงเวลาเอาสมควรแล้วครับจิ้มครับ
เอา
อ่าครับขออนุญาต
มันจางพริกก็เอาพริกก็ใส่
ขออนุญาตใจมือนะครับเมนูนี้อย่างไรก็ต้องใจมือครับอย่างอื่นมันถึงใจถึงเวลาเขาเดียวกัน ไหนที่ไหนเอาจิ้มคำนี้นะครับนี่ครับ จับพี่หนัน อ๋อพี่หนันลอง อืม
สอง
จับป่ะ จับแล้วเนาะ
เอาละ
เอา เรียบร้อยเมนูที่สองครับ ลาบ พี่นายจิ้มให้คนดูอยู่อ่ะจิ้มไปเลยอ่ะบัจิ้มแล้วแค่จิ้มอยู่อ่ะ
ฮะ
จะจิ้มให้คนดูอยู่ดูอยู่ก่อน ก็ไป
เดี๋ยวพี่แหนนอย่าไปชั่วกำเข้ามอมอไม่ใช่กับ
เอาเลยไป
เขาอู่เนี่ยในนั้นไม่ต้องเป็นของมันต้องเปิงกัน
อ่า อันเดียวรอพี่หนานเอาเข้ามาเดี๋ยวครับเดี๋ยวท่านผู้ชมคือพี่หนานจิ้มพอนะครับ เอาแล้วครับท่านผู้ชมเดี๋ยวนี้พี่หนานของเรา ได้ข้าวนึ่งมาแล้วครับนี่ครับ
จะหู้มันลำมันลำเนี่ยมันต้องมีอย่างอีเด้อ
ต้องเทศกับข้าวนึ่งเนาะพี่หนานเนาะ
อืม
อ่ะลอง
นี่แน่ปื้มแปลงนี่นี่
นี่ครับ
โอ่งก็โล่งภายนอนนี่นะ
โอ้นี่ครับ นี่ครับ
นี่แน่
นี่ครับ
โอ้ นี่ เอาเออนี่ตอบชาโดยนี่
ขออนุญาตใช้มือนะครับท่านผู้ชมนะครับเมนูนี้มันต้องกินมืออย่างเดียวนะครับมันจะลำนะครับเนาะไปพี่หนาน
อืมให้กรอบเข้าในหูเหลืองอะ
ไป เอา
ลำแต่ หอมน้ำเพี้ยหอมพริกหอมเครื่องเทศนะครับ ยำแจะนี่ มันแจะที่ไหนขอบอกนะครับหนึ่ง ของกินลำอยู่ที่คนมักนะครับหนึ่งคนแบบมักเปิ้ลมากินก็ถึงแบบลำนะครับ สำหรับวันนี้ เมนู หลักเมนูแช่ของพี่แหนน อืม พี่แหนนก็ขอจบลง จะอีกก่อนนะครับเนอะ และพี่แหนนก็ขอฝาก ช่อง ขี้โม้เมืองเหนือนะครับทางช่องขี้โม้เมืองเหนือแล้วก็แหมสองแพลตฟอร์มนะครับเพจ Facebook ขี้โม้เมืองเหนือแล้วก็ TikTok ขี้โม้เมืองเหนือนะครับหนึ่ง ขอฝากช่วยกัน เข้าไปพอไปกวยช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับอันที่สำคัญขอกด subscribe ให้พี่แหนนนักๆด้วยนะครับหนึ่ง กดติดตามนะครับกดกระดิ่งกิ้งกิ้งไว้ด้วยครับแล้วพี่แหนนฝากช่องเก่าคลิปเก่านะครับ ไว้ให้ช่วยพอกันด้วยนะครับเป็นกับข้าวเมืองเมืองเนี่ยครับใครใครทำกับข้าวเข้าไปพอคลิปของพี่แหนนนะครับหนึ่ง ถ้าอยากได้ คลิปนี้พี่แหนนขอลาไปก่อนนะครับเออสวัสดีครับจะไปกันคลิปมาครับผม